สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์จัดการดินและปุ๋ยชุมชน บ้านวังหิน ตำบลสระแก้ว อำเภอเปือยน้อยค่ะ วันนี้เราจะมาทำการตรวจวิเคราะห์ดิน
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านวังหิน ตำบลสระแก้ว อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น เดินหน้าให้คำแนะนำเกษตรกรตรวจหาค่าวิเคราะห์ดินเพื่อใช้ปุ๋ยให้เหมาะสม ตามโครงการ One Stop Service หลังทำแล้วได้ผลผลิตเพิ่ม แต่ลดต้นทุน ศดปช.บ้านวังหิน ตั้งขึ้นเมื่อปี 2558 มีสมาชิกศูนย์อยู่ที่ 50 ราย กรมส่งเสริมการเกษตรได้เข้ามาส่งเสริมโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service ต่อยอดศดปช.ที่มีศักยภาพให้สามารถดำเนินธุรกิจในการจัดหาปุ๋ยที่มีคุณภาพให้ชุมชน ศดปช.บ้านวังหิน บริการตรวจวิเคราะห์ดิน ค่า NPK และ pH ตัวอย่างละ 50 บาท บริการผสมและจำหน่ายปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน จำหน่ายแม่ปุ๋ยพร้อมผสม One Stop Service จะทำให้ชุมชนเกิดรายได้ที่ยั่งยืน และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ปุ๋ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด สังคมมั่งคั่งและยั่งยืนสืบไป